ร้านนี้ไง ชาใต้แท้ๆที่เราตามหา กับร้านชาใต้ชามันหอม ร้านชาริมทางที่สีส้มสดใสเด่นกว่าแดดตอนเที่ยง นี่ขนาดฝนตกนะแต่บรรยากาศมันได้สุดๆเลยอ่ะกลิ่นฝนคลุกชาใต้แท้ๆเหมือนกับใจลอยไปอยู่ภาคใต้เลยนี่
แค่พูดถึงชาใต้บรรยากาศใต้ก็มา อร่อยจนต้องตากฝนมาชิม มีเมนูไหนบ้างเดี๋ยวพาไปดู
ว่าแล้วก็ไป ไปลองกันซะหน่อย จัดมาแก้วแรกชาไทยเข้มข้นกลิ่นชาอย่างหอมโอ้ด้วยครีมชีสโอ้โห และดูครีมชีสที่เขาให้มาแบบล้นๆโอ้โหบอกเลยว่าแก้วนี้แค่สี่สิบบาท ไหนลองดู ซะหน่อยดิ
หืมหวานเข้มข้นกำลังดี เดี๋ยวลองครีมชีสเขาด้วย หืมพี่ครีมชีสดีจริง อันนี้ปั่นเองเลยใช่ไหมครับ ปั่นเองเลย มันมีความนัวๆเค็มๆ แล้วก็เข้ากับชาไทยมาก
จัดชาไปอีกแก้วกับเมนูชาไทยใส่วิปครีม ดูวิปที่เขาให้ดีทุกคน ล้นไปเปล่าเพ่ราดด้วยซอสคาราเมลเพิ่มความละมุนให้ชีวิตซะหน่อย แก้วนี้ก็สี่สิบบาทนะจ๊ะหืมคุ้มเกิน
ชาเขาละมุนจริงๆ หอมแบบต้นตำรับชาใต้ของแท้ เดี๋ยวลองมาลองวิปครีมกัน นี่เลยวิปครีมล้นๆ ราดด้วยซอสคาราเมลอีก วิปครีมมีความนุ่มฟูละมุนลิ้นมาก บวกกับซอสคาราเมล หวานกำลังดี กินกับชาไทยบอกเลยอร่อยมาก ฟินแน่นอน
ขอเอาใจสายชาเขียวซะหน่อยที่ร้านเขาก็มีนะ บอกเลยว่าแก้วเนี่ยหอมแบบสะกิดต่อมรับรสมากเลยแก ชาเขียวแท้ๆจากใต้ของจริง
อื้อหือหอมละมุนมาก หวานนิดๆ แต่ไม่บาดคอ ใครที่เป็นสายชาเขียวร้านนี้บอกเลยทีเด็ด
ต่อกันด้วยเมนูโกโก้ แก้วนี้ขอใส่ไข่มุกและวิปครีมราดด้วยซอสช็อกโกแลตอื้อหือบอกเลยว่าเพิ่มรสชาติให้โกโก้แบบเข้มข้นกินไปแล้วอยากจะกรี๊ด
โกโก้เข้มข้นแบบฟาดเรียบ เดี๋ยวเรามาลองวิปครีมด้านบนกัน ตัวนี้เพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสช็อกโกแลตนะครับผม กินวิปครีมแล้วกินโกโก้ตาม และที่สำคัญไข่มุกเขาเขียวเพลินมาก บอกเลยว่าเข้ากันสุดๆ top ด้วยซอสช็อกโกแลตเพิ่มความเข้มข้นกับโกโก้เข้าไปอีก อร่อย
ยังไม่จบนะยังไม่จบสำหรับคนรักกาแฟเขาก็มีกาแฟคั่วเข้มที่ไม่ได้เข้มแค่กาแฟนะแต่เข้มยันคนกินนะบอกเลย
เร่งจนสุด
เร่งจนใจมันสะท้านที่อย่าเร่ง
ตาตื่นกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าใครที่เป็นสายกาแฟห้ามพลาดร้านนี้ เข้มข้นจริงๆ อร่อยมาก
เฮ้ยแต่ใครไม่ใช่สายกาแฟสายนมต้องโดนแก้วนี้ชามะนาว มีความเปรี้ยวหวานลงตัวบอกเลยว่าสดชื่นมาก ดื่มแล้วมีสะดุ้งเบาๆเหมือนโดนแฟนเก่าทักแชทมา เอ้ยบาดใจอ่ะ
ชามะนาวเปรี้ยวถึงใจ โอ้โหบอกเลยกินไปปืนกินบรรยากาศหนาวๆมีฝนอย่างนี้ก็ได้ feel กินกับบรรยากาศร้อนๆบอกเลยว่าโคตรสดชื่น อร่อยมาก
แต่ถ้าใครกินแก้วธรรมดาไม่พอใจก็บอกไปเลยว่าพี่ขอแบบจุกๆกว่านี้หน่อยเด้เขาก็มีแก้วโอ่งใหญ่จริงแค่สามสิบห้าบาท เอาใครกินตอนเช้ามีตื่นถึงตอนเย็นแน่ๆบอกเลย ร้านนี้บอกเลยว่าชาดีกาแฟดีแม่ค้าก็น่ารัก ราคาโคตรมิตรภาพจะมากับเพื่อนมากับแฟนหรือมากับครอบครัว เขาก็ดูแลแบบอบอุ่นสุดๆใครอยากลองกินตามมาได้เลยพิกัดตรงข้ามโรงเรียนนายร้อยสามพรานโตสี่ร้านอยู่ซ้ายมือตรงข้ามธนาคาร ที ที บี สีส้มเด่นจี๊ดกลิ่นชาหอมแบบแทบจะทิ่มตา แวะมานะแล้วจะรู้ว่าชาดีๆก็มีที่สามพรานไม่ต้องไปไกลถึงภาคใต้แล้วโว้ย
เมนูเขามีให้เลือกเยอะมาก ใครชอบเมนูไหนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ และใครที่เป็นสายชาห้ามพลาดชาใต้ชามันหอมร้านนี้เลยชาวสามพันห้ามพลาดนะ